สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ MU-X Elegant นะครับ สองจุดสอง MAXFORCE นะครับ แต่งแบบ RS นะครับ วันนี้จะพาไปชมนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้นะครับ มาพร้อมกับช่องระบายอากาศ Air Curtain นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ กระจังหน้าสีบรอนซ์นะครับนะครับ เพิ่มนะครับโลโก้นะครับนี่ครับเราเบิกศูนย์นะครับ RS นะครับนี่ครับรมดำนะครับ แบบนี้สวยๆครับทำให้ดูเด่นขึ้นสำหรับ Elegant ครับแต่งแบบ RS นะครับ มาดูด้าน กว้างของตัวคันนี้นะคือถ้าเรามองด้านไกลๆเนี่ย เหมือนกับ RS เลยนะครับ เวลาจอดเรือเราเข้าซองต่างๆเนี่ยดูมองแล้วคล้ายกันหมดครับ ก็คือเราแต่งนะครับนี่ครับ คิ้วล้อนะครับเป็นงานเทียบนะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับสวยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับจากล้อ สิบแปดเนี่ยเป็นล้อ ยี่สิบ RS นะครับแล้วก็เพิ่มครอบเบรกนะครับ สีเขียวนี้เลยนะครับ แบบนี้ครับสวยๆนะครับ แล้วก็จุดแต่งอีกอันนึงก็เป็นเพจแก้มนะครับเป็น RS นะครับสวยครับมีโลโก้นะครับรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูรถจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น ปัดน้ำฝน built-in นะครับแล้วด้านบนเนี่ยเราเป็น wrap หลังคาดำนะครับนี่ครับเป็น wrap ขึ้นมานะครับ ให้เหมือนกับ RS นะครับก็คือทรงเดียวกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ wrap กระจกด้านข้างนะครับนี่ครับเป็นดำเงานะครับ ให้สวยขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่มีกล้องนะครับ ถ้าเป็นเป็น RS แท้เลยนะครับทำให้คล้ายกันสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูด้านในนะครับของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless ให้พร้อมนะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจกจะเป็นโครเมียมให้นะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะโทนน้ำตาลนะครับเนี่ยครับ คอนโซลดำนะครับ แล้วก็สลับน้ำตาลสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยเป็นจอสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับ Air Auto Push Start นะครับ มาพร้อมครับ ตัวนี้ไม่มี เอ ดี เอ เอส นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็เพิ่มนะครับพรม หก ดี นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็พาชมนะครับ Elegant แต่งแบบ RS เลยนะครับ สวยๆครับ ภายนอกสวยๆครับ ภายในก็จะเป็น Elegant เราเดิมๆครับ แบบนี้ครับ สวยๆนะครับ เบาะน้ำตาลนะครับ มือจับดำนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ให้มีให้พร้อมนะครับ แอร์มีตอนกลางแล้วก็ตอนสามนะครับ มีให้นะครับ สำหรับคันนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ นี่ครับมาชมคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานเทียบนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านบนเป็นการ wrap หลังคาดำแล้วก็ wrap ตัว เสาอากาศแบบ shark fin นะครับ ก็เป็น wrap ดำครับ เพื่อให้เข้ากับตัว RS นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูครับชุดไฟท้ายครับ สวยๆครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ การดีไซน์สวยงามนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับโลโก้นะครับ RS นะครับเป็นแท้เบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้คือเราเบิกมากับมือเลยนะครับ ของศูนย์เราเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ครับภายในนะครับ เป็นชุดนะครับชุดแต่งครับที่เรา เบิกศูนย์มานะครับติดให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นแท้เลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเบาะตอนสองตอนสามนะครับถือว่า สามารถนั่งแล้วก็พับได้นะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โลโก้ RS นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พาชมด้านขวานะครับตัวล้อเนี่ยเราเปลี่ยนแต่งจากเดิมๆสิบแปดนะครับก็เป็น RS ครับนี่ครับสวยๆครับขอบยี่สิบพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับเพิ่มนะครับครอบเบรกนะครับสีเขียวนิด เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็นะครับตัวขอบกระจกตัวนี้จะเป็นโครเมียมครับของ Elegant เดิมนะครับ มาชมภายในรถนะครับเนี่ยครับแผงข้างผู้ขับขี่นะครับก็จะมีพับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สำหรับผู้ขับนะครับ นี่ครับคอนโซลก็ดีไซน์สวยงามครับเป็นดำเงานะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็มี push start นะครับแอร์ auto นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็พวงมาลัยพร้อม multifunction แล้วก็ cruise control นะครับนี่ครับ นี่ครับมาแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับสวยๆครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับตัวนี้จะเป็นนะครับ Elegant ครับแต่งแบบ RS นะครับนี่ครับตัวนี้ก็ wrap ดำนะครับกระจกข้างแล้วก็เพจนะครับแก้มนะครับ RS นะครับนี่ครับ ก็แท้เบิกศูนย์สวยๆเลยนะครับ ตัวคิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นงานเทียบนะครับก็ดำเงานะครับใกล้เคียงมากนะครับถือว่า ถ้าจอดคู่กันเนี่ยก็ถือว่าเหมือน RS เลยนะครับ ก็วันนี้ก็พาชมนะครับ Elegant แต่งแบบ RS สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับเบอร์มือถือและไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ
Coming from the future. Listen to the loud sound.